มอง thank you นะไว้เจอกัน สวัสดีค่ะคุณพี่ทั้งหลาย ดอนเมืองแล้ว เดี๋ยวไปเช็คอินก่อน ได้ตั๋วมาแล้ว โอเค ตอนนี้ก็เข้ามาในสนามบินแล้วนะคะกำลังไป gate สวัสดีค่ะ CUPIDSJ นะคะ คลิปนี้เราจะไปเที่ยวภูเก็ตกับเพื่อน อีกคนนึง เพื่อนมาจากสงขลาแต่ว่าเพื่อนนั่งรถทัวร์เดี๋ยวไปเจอกันที่ภูเก็ต คลิปนี้ก็จะเป็นเที่ยวภูเก็ตสี่วัน สองคืน เอ๊ะสี่วันสามคืนดิ แต่ว่าจะเที่ยวจริงๆอ่ะก็คือจะเที่ยววันที่สองกับวันที่สามเพราะว่าวันแรกไปนี่ก็น่าจะไปถึงเย็นๆแล้ว คลิปภูเก็ตจะเป็นไงบ้างก็ไปดูกันเลยนะคะ บ๊ายบาย ถึงภูเก็ตแล้ว โอเค เดี๋ยวไปเอากระเป๋าก่อน รอกระเป๋านานมากได้แล้วใบใหญ่มาก <laughs> โอเค ต่อไปก็เพื่อนมาถึงแล้ว ไปเช่ามอไซค์มาแล้วก็ แต่ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่อนอยู่ตรงไหน <laughs> โอเคจ้า เจอเพื่อนแล้ว อะไรอ่ะ เที่ยวมาก <laughs> สวัสดีค่ะ อันนี้คืออะไร
ต้อนรับอินฟลู
เกลียดมากไปเป็นที่ไหนมา
ที่ทำงานกูอะ
แรง แนะนำสมาชิกของทริปนี้นะคะ ก็คือ ปูนราชินีแห่งจนะ กูเกลียด กูไม่คิดว่าจะทำจริง เราต้องจอดรถไว้ตรงไหนอะ ถึงแล้วค่ะภูเก็ต โอ้ย backpacker ไปไปมอไซค์กัน เราจะฝากชีวิตไว้กับน้อง คันนี้ไปถนนคนเดินกัน มึงเราขับรถมาถึงในตัวเมืองแล้วอะ ก็ตัวเนี้ยแบตเหลืออยู่ประมาณสองเมตรก็คือถ่ายได้เท่าไหร่ก็คือเท่านั้นเลยไปค่ะเดี๋ยวไปเริ่มเดินในตลาดกัน รับบท influ สองท่าน เออเมื่อกี้ก็คือเดินเดินอยู่ก็พูดว่า หรือว่าเราจะเจอบ้านเต๋
บ้านเตะหรือเปล่า
แล้วเราก็ แกเราเจอบ้านเต๋ด้วย <laughs> เนอะ นี่น้องใครดูแปลรักก็คือต้องรู้จักบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้อ่ะ ดีใจเวอร์
เต๋เต๋เห็นเราไหม
<laughs> นี่น้องเขาไปเรียนกรุงเทพแล้วไปเดี๋ยวไปดูอย่างอื่นต่อ
จ้า
ร้านแรกค่ะ น้ำมะนาว เป็นไง ไม่แนว
อืมก็อร่อยดี
อ้าว มึงทำหน้าแบบว่าเหมือนไม่ใช่แนวเลยอะ นางก็ลอง สั่งได้เลยไหมคะเดี๋ยว
สั่งได้เลยจ้า
เอาชุดหนึ่งค่ะ มึงต้องลองแบบว่ามะนาวก่อน
กูต้องเทน้ำออกไหม
ไม่ต้อง
ถ้ากูไม่สวย
เอาเลย ครั้งแรกปะ
มันแดกทะเลทั้งแบบทั้งสมุทรอะ
เอาอะไรดีอ่ะ อันนี้มันหลุดอ่ะ
เป็นไงคะ
สดมาก
มึง
แบบว่าสดมากๆอ่ะ
บอกอยู่มันแดกทะเลอะ
<laughs> ตัวละสามห้าบาทแบบไม่แพง
อืมสามร้อยโอเคอยู่ตัวใหญ่ด้วย
ดีมากอ่ะ โอเคปาไปร้านต่อไปกัน เรามาแบบว่าช้าไปนิดนึงร้านก็เลยเหมือนปิดหมดแล้ว แต่เอาจริงก็คุ้มอยู่นะ
ก็พยายามเก็บ
<laughs>
เท่าที่เก็บได้
เออ
ตอนนี้หอยยังติดฟันอยู่
<laughs> อุ้ยแต่หอยอร่อยมากแบบอยากให้ลองมากหอยนางรมดีมากตัวสามห้าบาท นี่ก็คงแบบว่าไม่น่ากินร้านไหนละเดี๋ยวก็ไปหาข้าวกินไปกินอะไรนะข้าวต้มแห้งปะ
ข้าวต้มแห้งโกเบนค่ะ
โกปีโกเบนโกปี
โกปีว่ะ
โกปีเครือนูนปะ
โกปีเตรียม
<laughs> โอเค เดี๋ยวตัดไปร้านข้าวต้มเลยแล้วกัน
โกเบนข้าวต้มแห้งค่ะ
โกเบนข้าวต้มแห้งค่ะ โอเค เมื่อกี้ก็คือมาถึงแล้วเนี่ยเห็นว่าตรงเนี้ยมันมีโต๊ะว่างอยู่อะ แต่คือแบบว่าก็คือดีใจไปแล้วเราถามพี่เขาว่านั่งได้เปล่าเขาบอกว่าอ๋อต้องไปต่อแถวนะคะ ก็คือแถวก็คือเป็นสภาพนี้เลยค่ะ
เชื่อเพื่อนแล้ว
โอเคค่ะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปกินร้านอื่นกันดีกว่า เพราะว่าเวลาเราไม่พอ
บ้านหลังนี้คือปัดตกค่ะ
เป็นไงบ้างสภาพหัวคือเละไม่ไหวแล้ว ตอนนี้เราอยู่โอ้ยเสียงเพลงดังแน่ๆ อันนี้เราอยู่อะไรนะ
ป่าตองบี
เหมือน ป่าตองบีช
ไอ้ซอยบางลา
โอ้โคตรปังยี่ดอก เหมือนข้าวสารเลยอะค่ะ คือไม่รู้จะกินอะไรแล้ว <laughs> จบที่เบอร์เกอร์คิง เมื่อกี้เราออกมาจากเบอร์เกอร์คิงก็คือทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว วันนี้ก็คงประมาณนี้ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ ค่ะวันนี้วันที่สองที่ภูเก็ตแล้วนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวกินข้าวเช้าโรงแรมแล้วก็เดี๋ยวว่าจะไปเที่ยวในตัวเมืองไปหอนาฬิกาที่เป็นตึกสีเหลืองอันนั้นก็ iconic เหมือนกัน แล้วก็ไปเที่ยวคาเฟ่ไปหอนาฬิกากันค่ะ ตอนนี้เราตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเมืองแล้วนะ
หอนาฬิกาที่โอทาวของเราค่ะ
อ๋อ แล้วแบบโอ้ยคนเขาถ่ายรูปกันเยอะอยู่นะ
ไม่ไม่โฆษณาชุดมึงหน่อย
วันนี้เรามาในธีมเขียวเหนียวซับ เนี่ยสวยอยู่นะ แล้วก็เวลาถ่ายก็จะยืนอยู่ตรงนี้ เนี่ยเก๋เวอร์เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูว่าถ่ายออกมาเป็นไง
เรียนข้ามทางมาอะไร
เราถ่ายรูปตรงนี้เสร็จแล้ว แนะนำให้ใส่ชุดสีอะไร ถ้าจะมาถ่ายรูปตรงนี้
สีเขียวที่มันตัดกับ
เมื่อกี้ชมพูอ่ะ
ใช่ แล้วก็สีชมพู เอาเป็นว่าใส่เสื้อผ้าสีสดๆดีกว่า
อ่าแม่มดดำ
แม่มดดำ
เป็นชากุหลาบแล้วมาแฮร์รี่ก็คือต้องกิน
ชากุหลาบ
butterbeer อืมหอมมากคือหวานแบบแหลมหน่อยเฮ้ยหรือมันต้องคนวะ
อร่อยดิ
หอมอ่ะแล้วร้านแต่งสวยมากมุมถ่ายรูปเยอะมากเดี๋ยวถ้าถ่ายตรงไหนเดี๋ยวจะลงรูปให้ดูนะคะ
ใครชอบ
แผนวันนี้ก็คือตรงไหนคนเยอะไม่เข้าค่ะ
ตัด เราตัดทิ้งหมด
เราจะไม่ไปตรงคนเยอะเด็ดขาดอ๋อสวยมาก
Time lapse
เออ <laughs> เป็นบ้าเป็นบอไปหมดแล้ว <laughs> วันนี้ขนาดมาวันหยุดยังแบบคนยังไม่เยอะเลยอะก็ดี แต่ว่าเจ้าของร้านก็จะบอกว่าไม่ดี <laughs> เราถึงเราบอกว่าเราคนน้อยดีใช่ป่ะแต่เจ้าของร้านก็จะบอกไม่ดี <laughs> คาเฟ่ร้านที่สองค่ะ ก็คือร้านนี้ชื่อหนังสือสองห้าสองหนึ่งก็เมนูแนะนำเป็นกาแฟกับน้ำโซดา
อันนี้เอ่อ มันชื่อเอมี่ชายฮูด
ดี feel แบบเปรี้ยวๆโซดาเหมือนอารมณ์เหมือนน้ำพันช์เลยอะแล้วก็อันนี้เข้มกว่าเอ็กต้าแบบใส่ผงชาเขียวเพิ่มของสตาร์บัคซึ่งอร่อยนะเข้มจริง
เออแบบ เหมือนเคลี้ยงคน
แล้วก็ร้านมีสองโซนก็คือมีข้างในโน้นเป็นห้องแอร์แล้วก็มีตรงนี้ open air วะมุมถ่ายรูปเยอะอยู่นะ แล้วก็ร้านก็มีหลายโต๊ะอยู่ แต่
คนไม่ค่อยเยอะ
อืม เพราะว่า
อ่ะเพราะว่ามันมีโซนแอร์แค่ด้านในเล็กๆตรงนี้มันแบบต้องพัดลม
อ่า ใช่ แต่ว่าเฮ้ยแต่เขาก็แก้ปัญหาดีนะแบบถึงจะเป็นพัดลมแต่เขาก็จะเป็นพัดลมแอร์อย่างเงี้ยแล้วก็คือมีทุกโต๊ะเลยเว้ยที่เป็นพัดลมแอร์ใช่ดีมาก
อร่อยค่ะสดชื่น
อร่อย อืม
กินแล้วฟื้น
แต่เข้มจริงแล้วร้านก็คือถ่ายรูปสวยมากก็คือขึ้นเลยน่าจะไปคาเฟ่อีกร้านหนึ่งแล้วค่อยไปหาของคาวกินแล้วกันนะบ๊ายบายอันนี้ร้านอะไรอ่ะ
กริลกริลบาร์
สั่งไปแล้วมาแล้วน่ารักมากอ่ะเมนูมาแล้วก็คืออันนี้บิกินี่แล้วก็อีกอันอันนี้พีซันเซ็ตปะโอเคน่ารักมากโซนร้านนะก็จะมีตรงบาร์ข้างนอกเมื่อกี้ถ่ายรูปไปแล้วก็มีตรงกลางร้านแบบว่าเป็น open air แล้วก็มีร้านข้างในอีกร้านหนึ่งเป็นร้านห้องแอร์ไปเดี๋ยวเราไปนั่งชิมข้างในกันดีกว่า กินอันนี้เสร็จก็น่าจะไป โกปี ชื่ออะไรนะ
ปีไปบ้านเตกัน
เออไปบ้านเตไปกินมีฮกเกี้ยนค่ะ ก็คือไม่ได้รีวิว
ไม่ได้ไม่ได้รีวิวจ้า
มาถึงปุ๊บก็ได้โต๊ะพอดีพอดีเมื่อกี้จองโต๊ะโกไปเตรียม
ที่โกปีบ้านเต
โอเคปะ กูยังอิ่มๆอยู่เลยอ่ะอันนี้ใช่ไหมหมี่ฮกเกี้ยน
เนี่ย มึงอ่านให้ดูหน่อย
หมี่
น้ำซุป
หมี่น้ำซีฟู้ดน้ำซุปกุ้งแบบโบราณ
กุ้งแบบโบราณ
แบบอันนี้หมี่ฮกเกี้ยนหมี่ผัดแบบน้ำขลุกขลิก
อืมมึงกินไหวไหมถ้าสองถ้าเกิดว่ากูสั่งอย่างละหนึ่ง
แต่มันจะคล้ายๆกันเลยนะเมื่อกี้ก็คือสั่งไปแล้วนะสั่งหมี่ฮกเกี้ยนไปสั่งหมี่ฮกเกี้ยนไปแล้วก็โอเอ๋ว
โอเอ๋ว โอเอ๋วผลไม้สด
เออโอเอ๋วผลไม้สดแกล้งๆราคาเท่ากันเลยงงมาก
แกงแกงร้อยห้าบาท
<laughs> โอเค เมื่อกี้ก็ตอนมาร้านนี้แล้วคิวเยอะเขาก็เลยให้จองไว้ก่อนใช่ปะเป็นร้านจอนโดนัทพอเข้าไปก็มีโดนัทอันเดียววันสุดท้ายก็ได้โดนัทมาอันนึงแล้วก็อันนี้ชาสด ที่ไม่ใส่นมข้นหวานแต่ใส่นมสด มันมีปลายขมๆของใบชาด้วย มาแล้ว มีฮกเกี้ยน มันเหมือน เคยกินราดหน้าหมี่กรอบปะแต่อันเนี้ยเส้นคล้ายๆกันแล้วก็มันจะมีไก่กับทะเลปะ อืมครั้งแรกด้วยได้อยู่นะมันจะเค็มๆหอมๆ มันเหมือนวุ้นมะพร้าวอะวุ้นแบบเจลลี่ โอเค <laughs> ฝนตกอ่ะเดี๋ยว น่าต้องขับรถอีกเกือบชั่วโมงอ่ะไปแหลมกระทิง ไป โอเค <laughs> ฝนตกอ่ะ เดี๋ยว น่าต้องขับรถอีกเกือบชั่วโมงอ่ะ ไปแหลมกระทิง นี่ตอนนี้เราย้ายที่แล้วนะ ก็คือเมื่อกี้มาถึงหาดในหาดแล้วก็มาเปลี่ยนเสื้อผ้า <laughs> เป็นชุดบิกินเบาๆ แล้วก็หาดในหาดอ่ะ ก็คือสวยมาก น้ำใสมาก ตรงนี้ไม่เห็นนะเลยอ่ะ เดี๋ยวถ่ายตรงนั้นให้ดูอีกที เรามาหาดในหาดเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปแหลมกระทิง ซึ่งแหลมกระทิงอ่ะอยู่ใกล้กับแหลมพรหมเทพ เดี๋ยวก็เที่ยวแหลมกระทิงก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปแหลมพรหมเทพอีกทีนึง อันนี้มาตรงแหลมกระทิงแล้วนะคะ ก็ตรงแหลมกระทิงอ่ะ มันจะเป็นโรงแรมชื่อโรงแรมบ้านกระทิงอะไรสักอย่าง ซึ่งไม่ได้เป็นลูกค้าแต่ว่าจะไปแหลมก็คือไปได้ ก็คือแนะนำว่าจอดรถข้างนอกนะคะ แล้วก็เดินเข้ามา เลาะชายหาดไปเรื่อยๆ ทางก็คือจะสมบุกสมบันหน่อย ฮัลโหล ตอนนี้เราอยู่ที่แหลมกระทิงแล้วนะ ก็คือทางเดินมาแบบว่าสุดโหดมาก แต่ที่จริงอ่ะ มันต้องเดินไปต่ออีกนิดนึง แต่ว่า
รองเท้าไม่ไหวแล้ว
<laughs> มึงรองเท้าคือแบบไม่ได้แล้ว <laughs> รองเท้าคือแบบขาดหมดจนต้องเอายางรัดผมมัดตีนมัดตีนกับรองเท้าอ่ะเพื่อแบบให้เดินได้อ่ะ เออ ก็เลยแบบสุดเท่านี้ยังคิดอยู่เลยว่าจะกลับยังไง เฮ้ย แต่ลมมันดีมากเลยนะมึง
ขอโทษด้วยที่พาเพื่อนไปไม่ถึงฝั่ง
<laughs> ถึงจะเดินไปต่อได้อะโหดเหลือเกิน
ควรเปลี่ยนรองเท้าปะถ้าจะมาต้องเอารองเท้าดีๆหน่อยปะ
ใช่ อย่าแบบขู่ขี้มาก็คือทิ้งไปเลย
ทิ้งไปเลย
แต่แนะนำแบบผ้าใบจริง ผ้าใบแบบจบกว่า ไม่แนะนำให้มา
คนเดียว
เย็นมาก เออ คนเดียว เดี๋ยวไม่มีเพื่อนกลับ <laughs> ไม่แนะนำให้แบบมาเย็นมาก เพราะว่าขากลับทางมันเหี้ยอยู่ แต่ถ้ามันมืดจะเดินยากมาก โอเค เดี๋ยว ถ่ายรูปกันดีกว่า เลือดเลยอ่ะ ใครจะไปก็เตรียมพร้อมดีๆนะคะ ทุกคนเราเจ็บมากเลย เราเจ็บมากเลย แต่เราจะไม่ย่อท้อ ถึงแหลมพรหมเทพแล้วค่ะ เหนื่อยชิบหายเลย เมื่อกี้ไปตรงนู้น เป็นไงบ้าง
สบายดี สบายกว่าไปแหลมกระทิง
ถ้าใครอยากสู้ชีวิตก็คือไปแหลมกระทิง กูได้เลือด ไอปูนได้รองเท้าใหม่
ได้รองเท้าใหม่ ได้รองเท้าใหม่
งงมาก เราเสร็จจากแหลมพรหมเทพแล้ว เดี๋ยวก็จะไปร้านอาหารญี่ปุ่น ก็คือ
มาถึงทะเล
มาทะเลก็ต้องกินอาหารซีฟู้ด
อาหารทะเล ใช
แต่ว่าเราเลือกเป็นซีฟู้ดของญี่ปุ่น
่ เราจะกินปลาญี่ปุ่น
<laughs> โอเค ชื่อร้านว่าไบกินกุนะคะ อยู่จากห่างจากนี่ประมาณสิบกว่าโล ก็คือเข้าเมืองนั่นแหละ ไป ไปที่ร้านกันดีกว่า เจ็บขา โอเค ตอนนี้ก็กินเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะไปปาปาซูล่ากัน ปาปาซูล่าก็คือร้านเราที่เราผ่านเมื่อวานแล้วแบบน่าเข้ามาก ก็เลยเดี๋ยวว่าจะลองไปดู นี่ก็คือร้านเนี้ยเป็นร้านที่มาตอนกลางวันใช่ป่ะ แล้วก็ตอนนั้นเองเขาเป็นบาร์แล้วเขาก็เหมือนพูดประมาณว่าให้มาไหม เราก็เลยลองมาอีกรอบหนึ่ง
โอเค มาอัปเดตกันหน่อยนะ วันนี้ก็เช้าวันที่สามแล้ว แล้วก็เวลาเจ็ดโมงครึ่งก็คือเราอะสองคืนแรกที่มาใช่ไหมคือมาเรานอนที่ป่าตอง โรงแรมที่เรานอนคืออ่า พี เจ ป่าตอง ราคาสี่ร้อย สี่ร้อยกว่าบาท แล้วก็รวมอาหารเช้าสองคนเลยนะ เป็นบุฟเฟ่อาหารฝรั่ง โรงแรมอะแบบข้างนอกอาจจะดูเก่าหน่อยแต่ข้างในโอเคมาก ตอนแรกอะเราว่าจะไปเปิดโรงแรมที่ป่าตองนอนอีกคืนนึง แต่พอรู้สึกว่าไม่ค่อยได้เที่ยวป่าตอง <laughs> ก็เลยคืนนี้จองอ่าในตัวเมืองภูเก็ตด้วย เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะได้ขึ้นสนามบินง่ายๆวันนี้ก็น่าจะไปเที่ยวหาหาดสวยๆ เห็นหาดนุ้ยอะสวย แล้วก็มีหาดปะรดที่อ่าเสือผืนหมอนใบอันนั้นก็น่าไปมาก แล้วก็แล้วก็อัปเดตแผลเมื่อวานที่ได้จากตอนที่ไปแหลมกระทิงแผลก็คือตอนนี้เริ่มแห้งแล้ว แล้วก็ซื้อยาทาเรียบร้อยแล้วอยากแนะนำคนที่ไปนะคะ ก็แบบใส่รองเท้าผ้าใบไปดีกว่าอย่าใส่รองเท้าแตะโหคีบก็คือทิ้งไปได้เลยอยากไปแน่นอน
ตอนนี้เราอยู่อ่าเสือผืนหมอนใบค่ะ
ร้านดีมาก
ตอนนี้เราอยู่อ่าท่ารถไปหาดนุ้ยนะ ก็คือหาดนุ้ยเนี่ยต้องมาต่อรถแล้วก็คนละสองร้อยบาทไปกับรวมค่าอาหารร้อยหนึ่งพอไหมมึง <laughs> โอ้ยร้อนไม่ไหว
เธอตอนนี้เราถึงหาดนุ้ยแล้ว สวยมาก
เอาจริงตัวหาดนุ้ยคือเรียกแบบหาดส่วนตัวได้เลยนะ แบบก็คือเหมือนจะมาก็คือต้องจ่ายตังค์อย่างเดียว เพราะว่าขับรถมาก็คือแบบไม่ได้แน่ๆคือ
มีทางเข้าทางเดียว
ใช่ แล้วก็จะมีหาด มีร้าน มีบาร์ มีอะไรเงี้ย ซึ่งก็มีดำน้ำตรงนี้ด้วยนะ แล้วคือแปลกตรงที่ว่าตรงเนี้ย น้ำคือสีแบบ สวยกว่าตรงอื่น
ฟ้า ฟ้า
ฟ้ามาก น้ำคือแบบว่าสวยกว่าตรงอื่นมาก น่าจะสวยที่สุดเท่าที่แบบไปมาแล้วปะที่เป็นหาด
ใช่ถ้าในทริปนี้นะ
อ๋อ
โอเค เดี๋ยว
ถ่ายรูปแล้วก็พักผ่อนอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวน่าจะขับรถเข้าเมืองเลยเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเช็คอินโรงแรมแล้วก็ ไปหาอะไรเที่ยวในเมืองต่ออีกนิดนึงพรุ่งนี้จะใกล้กลับแล้ว วันนี้สี่วันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวว่าเนี่ยจะกลับไปสนามบินก่อนแต่ว่าเพื่อนน่ะ จองรถทัวร์กลับสงขลากลับเที่ยงก็เลยนี่ก็เลยกลับก่อนทริปเชียงใหม่ก็น่าจะจบประมาณนี้เลยเดี๋ยวไปสนามบินเสร็จก็คงกลับเชียงใหม่เลยบ๊ายบาย เจอกันทริปหน้านะ
ปลอดภัยค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ